านบ้านได้รับความเสียหาย 5 หลังค่ะ ภาพวงจรปิดบันทึกนาทีภาพแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดทำลายอาคารในเมืองเคเคปาร์คที่บ้านเองจีเมียงจังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงของเมียนมาตรงข้ามกับบ้านแม่กุใหม่ท่าสูงหมู่ที่ 9 ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อช่วงเย็นวานนี้ค่ะ ขณะเกิดเหตุทหารเมียนมาและกองกำลัง BGF ได้ระเบิดอาคารสำนักงานในพื้นที่เคเคปาร์ค 2 ครั้งซึ่งแรงสั่นสะเทือนส่งผลให้บ้านเรือนฝั่งไทยได้รับความเสียหาย 5 หลังหนึ่งในนั้นเป็นบ้านพักของนายณัฐวัฒน์วงแววชาวบ้านแม่กุใหม่ท่าสูงซึ่งเคยได้รับผลกระทบบ่อยครั้งจนฝ้าเพดานและไฟดาวไลท์ตกลงมาเสียหายหลายครั้งล่าสุดทำให้ฝ้าเพดานหลุดเกิดรอยร้าวที่ตัวผนังบ้านประตูบ้านที่เป็นบานเลื่อนกระจกหลุดตกลงพื้นส่วนบ้านหลังอื่นๆได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานหลุดร่วงแตกหรือทะลุบางหลังประตูบ้านหลุดเป็นต้นค่ะ